ลุกขึ้นมายามเช้า เฮาแม่บ้านแม่เฮือนก็ต้องมาทำหน้าที่คือเก่าหั้นละ
นึ่งข้าวยามมื้อเช้า
ตื่นมายามมื้อเช้ามาลุกดังไฟนึ่งข้าว
ดังไฟนึ่งข้าวพี่น้อง
นี่ล่ะคือหน้าที่แม่บ้านแม่เฮือน เพิ่นว่า เป็นแม่ศรีเรือนที่ดี เอาฮองไว้ก่อน นึ่งข้าวน้อย ถ่านใส่เตา ดังไฟนึ่งข้าวยามเช้าตื่นมา นี่ล่ะคือภารกิจชีวิตบ้านเฮา ลุกนึ่งข้าวเป่าไฟ เป็นแม่ศรีเรือนที่ดี แต่ละมื้อละดี ชีวิตก็หมุนเวียนอยู่แนวนี้ล่ะ ลุกขึ้นมาดังไฟนึ่งข้าว นึ่งข้าวเป่าไฟคือโบราณเพิ่นว่า แต่ละมื้อละดี ชีวิตแม่บ้าน ข้าวเฮาก็ขึ้นแล้ว เฮาก็สิมาสีกเท่านั้นตั๊ว สีกเข้าไปฟังเสียงนกเสียงไก่ยามมื้อเช้า จ๊อกๆ แจ๊กๆ อีกจักพักก่อน จั่งมาส่ายมัน ได้เวลาส่ายตัวข้าวก็ดี ตัวข้าวเย็นเฮาก็สิแยกออก เฮาส่ายข้าวถืก เฮามาใหม่ ใส่ก่อน ตัวข้าวเย็นเฮาก็เอากบเทิง ผู้เฒ่าเพิ่นว่า เอาข้าวเย็นกบเทิง กินข้าวเย็นก่อน ข้าวเย็นตัวเฮาอุ่นน่ะ เรียบร้อย นึ่งข้าวแล้วก็หาเฮ็ดแนวกินแนวอยาก เอาหมูมาหั่น เนื้อหมูก็สิบ่ได้หมัก สิหั่นย่างก้อย ผมไปปิ้งเข้ามา ย่างหมูก้อย รอย่างหมูสุก เฮาก็สิมาหั่นหอมหั่นหยังไว้ สะระแหน่ หอมแดง พริกสด มาเบิ่งหมูเฮาบัดนี้ มันสุกแล้วบ่ กำลัง ปิดไว้ก่อนให้มันอบ เบิ่ง หมูเฮาก็สุกแล้ว เหลืองๆ ตาย มาหั่นกันเลย เฮาก็สิหั่นชิ้นประมาณส่ำนี้ล่ะเนาะ หั่นก้อย หั่นชิ้นบางๆ หมูเฮาก็ถ้าให้กรอบแฮงหลายมันก็สิแข็งเนาะ เอาไปก้อย เฮาก็เอาพอประมาณ หั่นชิ้นพอประมาณ ได้ประมาณส่ำนี้ เรียบร้อย เครื่องเคียงเราก็เตรียมเรียบร้อย หอม บักนาว มาแซ่บๆ นำกันบาดนี้ พี่น้อง สวัสดีค่ะพี่น้อง พ้อกันอีกแล้ว กับทำอยู่ทำกินสไตล์บ้านๆ มา มื้อนี้ กินข้าวกับก้อยหมูเนาะจ้ะ มาพี่น้อง มาแซ่บๆ นำกัน มาเด้อทุกผู้ทุกคน ก้อยหมูกับผักหลายๆ อย่าง มาจ้า มาแซ่บๆ นำแม่นิ่ม กระถินอ่อน หมากลิ้นฟ้า แซ่บคือเก่า มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ หอมข้าวคั่วพริกผง เปรี้ยว บักนาวจักหน่อย แซ่บๆ คือเก่า มะเขืออ่อนๆ ลูกโดด ผักอีเห็นนำพี่น้อง เคยกินบ่ แซ่บคัก ยอดกระถินก็อ่อนๆ เก็บฮิมฮั้วบ้านเฮา ผักบ้านๆ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้ละพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามารับชม เข้ามาติดตาม ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า